สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
อ่า คุณแม่สวัสดีแฟนเพจ เอฟ ซี แน่
สวัสดีจ้า
คุณแม่เห็นน้ำปลาเหียนอนนอนนอนทับถ้วยบักม่วงพี่น้อง
สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ฝนตกปล่อยๆ
ตอนนี้ฝนรินพี่น้อง ฝนรินมาสองรอบอ่ะได้นี่
ก็ใครกูบ่ตกอยู่ดอก
นะ ให้กลัวบ่ตกพี่น้องฝนรินปรอยๆตอนนี้ ฝนรินปรอยๆเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะ ฝนรินมันฮ้อนอ้าวหลายพี่น้องดีอยู่ที่มันตก ตกรินๆพี่น้อง มาเบิ่งฟังนี่ ฝนรินปรอยๆ นี่พี่น้องแนมบ่ค่อยเห็น งาน ฝนรินปรอยๆ บรรยากาศฝนรินปรอยๆพี่น้อง งาน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอึมครึมเลย พี่น้องเอ้ย แต่ช่วงแรกๆก่อนฝนมานี่บ่พี่น้องทั้งลมทั้งหยังมาเบิดเลยส่วน แต่ช่วงนี้มันโดนแล้วล่ะพี่น้องมันรินโดนแล้ว น่าจะครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วมั้งตั้งแต่ตอนมันรินมาจนฮอดตอนนี้พี่น้อง นั่น พาชมบรรยากาศฝนรินพี่น้อง แต่ว่าก็ไคกว่าบ่ตกหั้นล่ะพี่น้องคือว่ามันร้อนแรง แต่ว่าเว้าถึงเรื่องลมนี่บ่โอ๊ย ใบไม้นี่รกเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง นั่น นั่นพี่น้องเบิ่งหมา
เบิดแล้วฝนเบิดแล้ว
นั่น เบิ่งหมา
ยังยัง
นั่น
โก้ โก้เห็นบ่ล่ะโก้พวนวายบ่โก้
เบิ่งหมาพี่น้องเบิ่งหมานั่น นั่นเบิ่งหมา แล้วพี่น้องบรรยากาศเป็นตานอน เดี๋ยวให้คุณแม่นอนกันเด้อบัดนี้เด้ออ่ะคุณแม่กล่าวอำลาท่านผู้ชมแหน่บัดนี้มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้องฝนตกบ่ได้ไปไส
จ้าเอาสวัสดีจ้าพ่อละซ้ำนี่ล่ะบ่มีหยัง
สวัสดีครับ